สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้พาเพลินชวนเที่ยวกันที่เขาใหญ่สำหรับใครที่รักเขาหลงเขาชอบเขาขนาดนี้ก็มาเที่ยวสิจ๊ะ แล้วจะตกหลุมรักธรรมชาติ คาเฟ่และสถานที่เที่ยวมากมายที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่จ้า เขาใหญ่ ทริปนี้ขอเปิดตัวด้วยที่เที่ยวน่ารักสดใส ที่นี่เขาใหญ่อาร์ทรีคาเฟ่มีคาเฟ่และมีรถไฟ รถไฟจิ๋ว feel กระชากวัย เท่าที่ดูขบวนของเราส่วนใหญ่ก็อายุน่าจะเกิน 30 ขวบกันทั้งนั้นเลย ให้ไว้เป็นข้อมูลนะคะสำหรับค่าเข้าคาเฟ่คนละ 50 บาทนำไปเป็นส่วนลดได้เต็มจำนวนไม่ว่าจะซื้อขนมหรือเครื่องดื่มหรือนั่งรถไฟ ค่านั่งรถไฟทัวร์คนละ 90 บาทจ้ะ ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มค่ะ คาเฟ่ตกแต่งได้น่ารักมาก แบ่งออกเป็น 2 โซน โซนคาเฟ่และโซนของรีสอร์ท ซื้อบัตรเข้าคาเฟ่เดินเที่ยวชมได้เฉพาะโซนของคาเฟ่นะคะ เอาจริงแค่นี้ก็ได้มุมเยอะมากแล้วนะ แต่ถ้านั่งรถไฟแบบเราก็จะเข้าไปเห็นโซนของรีสอร์ทด้วยค่ะ เดินทางไปกันต่อเลยดีกว่ากับ The Pandora เขาใหญ่ บรรยากาศธีมพระราชวังแวร์ซาย คาเฟ่หรูบนเนินเขาสูงกลางหุบเขา ด้านในสวยหรู ด้านนอกบรรยากาศดีชมวิวได้ 360 องศา ตรงนี้ยังเป็นจุดชมหมอกในหน้าฝนและหน้าหนาวด้วยนะ ใครโชคดีเจอหมอกถ่ายภาพมาฝากด้วยนะคะ คาเฟ่เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ มีใจชอบเที่ยวก็ไปกันต่อที่นี่โบสถ์เขาใหญ่ ชื่อเต็มคือวัดบุญราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงเขาใหญ่ เป็นโบสถ์สวยสไตล์ยุโรปที่มีการ์เด้นสวยอยู่ข้างๆ ถ้าใครอยากเข้าชมสวนด้วยเพียงซื้อเครื่องดื่มคนละ1ออเดอร์ก็เข้าได้แล้วค่ะ แต่สำหรับโบสถ์เข้าชมได้ตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ภายในสวนพี่ที่ดูแลสวนบอกว่าดอกไม้จะบานเต็มที่และเต็มซุ้มทางเดินและบริเวณด้านนอกช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะ ใครมาเที่ยวเขาใหญ่ก็แวะมากันได้ พื้นที่สงบร่มเย็นสวนเปิด 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ เดินทางไปกันต่อ คราวนี้พาชมคาเฟ่สไตล์ธรรมชาติกันบ้างค่ะ ธรรมชาติจริงๆ เดี๋ยวพาไปดู คาเฟ่นี้ชื่อว่าอัสนาคาเฟ่เขาใหญ่ค่ะ คาเฟ่มีทั้งอาหารคาวเบเกอรี่ เครื่องดื่มและวิวธรรมชาติแบบนี้ น้ำตกของจริงสวยจริงเจริญตาเจริญใจ เดินถ่ายรูปกันเพลินๆเลย คาเฟ่มีบริเวณกว้างจะนั่งด้านในแอร์เย็นฉ่ำหรือด้านนอกก็เลือกเอาเลยนะคะ ให้ไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่นี่เขามีกิจกรรมเสริมให้ทำด้วยนะ เช่นพายเรือคายัก เรือปั่นมือ และนั่งรถไฟถัง คาเฟ่เปิด 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น และแวะมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ ที่ต่อไปจัดให้ชมคาเฟ่กันอย่างต่อเนื่อง พามาชมสวนดอกไม้กันบ้างที่ The Peak Flower Land สามารถยืมร่มและรองเท้าบูทได้ที่หน้าทางเข้านะคะ ค่าเข้าเพียงคนละ 50 บาทค่ะ โดยตัวคาเฟ่จัดที่นั่งไว้ทั้งด้านในและด้านนอก จะโซนไหนก็บรรยากาศดีเหมือนกัน ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลย ด้านนอกถึงจะไม่มีแอร์แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ โดยที่พื้นที่ถ่ายรูปที่เป็นสวนดอกไม้จะมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ดอกไม้บานสวยงามแม้ไม่ใช่หน้าหนาว ใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ขอเชิญเลยค่ะ The Peak Flower Land เปิดทำการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น หยุดทุกวันอังคารค่ะ สถานที่ต่อไปเข้าฟรีและเป็นแลนด์มาร์คที่ใครๆก็รู้จักกันดี โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นน้ำใสๆ กับน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้าง เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง โดยที่หน้าทางเข้าจะมีของกินของขายเผื่อใครแวะมาแล้วหิวนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่คือการพายเรือคายักโดยจะมีให้เลือกทั้งระยะสั้นและระยะยาว ระยะสั้นคนละ 100 บาท ระยะยาวคนละ 170 บาท โดยที่ระยะยาวจะมีเจ้าหน้าที่ตามเราไปด้วยค่ะ ต่อเลยครับที่ Trot Cafe คาเฟ่สไตล์คันทรีที่มีรถมินิย้อนยุคคลาสสิกให้ขับรถชมวิวฟาร์มและสนามกอล์ฟ คาเฟ่เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม บรรยากาศดีร่มรื่น ใครจะมา Trot Cafe จะจับ map Trot Cafe หรือ Rancho Chanvi Resort and Country Club ก็ได้นะถึงเหมือนกัน เมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่มีให้เลือกมากมาย แล้วก็มีน้องม้ากับน้องเป็ดมาต้อนรับด้วยคันทรีมากๆเลย ต่อกันด้วยคาเฟ่อีกหนึ่งที่ที่ไม่ห่วงระดับน้ำตาลในเลือดฉันเลย กับแลนด์มาร์คที่ใครขับรถผ่านก็สะดุดตา ด้วยหอเอนขนาดใหญ่ที่นี่พอโตฟิโนเป็นโซนใหม่ของทอสคานาวัลเล่ตัวอาคารสไตล์อิตาลีซีนนี้มาเขาใหญ่ไม่ควรพลาด ด้านในมีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มและเบเกอรี่ มีให้เลือกหลายร้าน ไม่ต้องบอกสรรพคุณถึงมุมถ่ายรูปนะ เตรียมเมมให้พร้อมแล้วมาลุยกันเลยพอโตฟิโนวันธรรมดาเปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่ม วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ วันต่อมาพาคนรักธรรมชาติมาชมธรรมชาติกันบ้างนะคะ กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขึ้นอุทยานทุกครั้งเราจะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ทุกครั้งเลย เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเอง แต่บางท่านเขาก็มาขอพรหรือมาแก้บนกันนะคะ บนอุทยานจะมีศูนย์อาหารใหญ่อยู่หนึ่งที่ ใครหิวก็แวะมาเติมพลังกันก่อนได้ หรือจะตุนเสบียงไว้สำหรับการเดินทางข้างบนนี้ก็ได้นะคะเผื่อหิวอีกระหว่างทาง จุดที่เราอยู่นี้คือสถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง แอร์ชอบมาที่นี่นะ แม้ว่าจะไม่ได้มากางเต็นท์ก็ตาม เพราะที่นี่วิวสวยบรรยากาศดีถ่ายรูปสวย แล้วก็มีเพื่อนๆมากมายที่เขามากางเต็นท์กัน ไม่เปลี่ยวไม่เหงา แล้วก็มีร้านอาหารด้วย ตรงนี้คือแอ่งกระทะถนนที่เราขับผ่านระหว่างทางไปน้ำตกเหวนรก มาถึงแล้วค่ะทางเข้าน้ำตกเหวนรก ระยะทางก่อนถึงน้ำตกประมาณ 1 กิโลเมตร บรรยากาศป่าเขาสวยงาม และนี่คือน้องผีเสื้อแวะทักทายเขาสักหน่อยก่อนเดินทางต่อ เป็นตาฮักมากๆเลย ทางเดินเดินไม่ยากร่มรื่น จะมายากที่สุดตอนก่อนถึงน้ำตกค่ะ ถ้าถามว่ายากอย่างไร เพราะตรงนี้เป็นทางชันที่สุดค่ะ สภาพขาลงไม่เท่าไหร่สบายมาก ทุกท่านโปรดเก็บแรงไว้ให้ดีตอนขากลับนะคะ ถึงแล้วจ้าน้ำตกเหวนรก ขอบคุณเพื่อนๆ มากจริงๆ ที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงท้ายคลิป เพราะคลิปนี้ไม่สั้นนะคะ love เลย love เลย แจ้งไว้สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังหาที่พักเขาใหญ่ สามารถเข้าไปหาที่พักในกลุ่มของเราได้ เรามีที่พักให้เลือกมากมาย พูดคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะ และเรามีแอดมินคอยดูแล ไม่มั่นใจในการจองดูเองไม่เป็น ยังสามารถสอบถามแอดมินของเราได้ตลอดเวลาที่เพจของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในวันที่ออกเดินทางค่ะ